วิธีแก้ตีหัวไม้ออกขวานะครับสำหรับคนที่พยายามจะหมุนมือให้หน้าไม้มันกลับมา square หมุนยังไงมันก็ไม่ตรงสักทีนะครับ วันนี้เราก็จะมาเช็คเรื่องของแขนขวาในการยืน set up นะครับ ก็คือคนที่ set up ไปแล้วตีออกขวาพยายามหมุนมือแล้วยังหมุนไม่ทันเนี่ยจะมีการจับไม้นะครับ ที่มีแขนขวาเนี่ยที่ค่อนข้างคว่ำลงมาแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ คว่ำลงมาก็คือเวลาจับนะครับ หน้าแขนนะครับจะบิดเข้ามาหาตัวนะครับ ข้อศอกจะชี้ออกไปด้านนอกแบบนี้นะครับ พอเราจับในลักษณะนี้นะครับ เราขึ้นไม้ไปปุ๊บ downswing เนี่ยเราต้องบิดมือค่อนข้างมากนะครับ หน้าไม้ถึงจะ square แบบนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้ส่วนมากจะเป็นลูกออกขวานะครับ วันนี้ผมอยากจะให้เช็คง่าย ๆนะครับ โดยการ set up ด้วยมือซ้ายแบบเดิมไปก่อน แล้วลองให้มือขวานะครับ รู้สึกว่าเหมือนแบมือขึ้นมานะครับ ให้หน้าแขนชี้ไปด้านหน้านะครับ ลักษณะเหมือนเรากำลังจะยกดัมเบลนะครับ เสร็จแล้วเอามือเข้าไปจับประคองไว้ ก็คือเราจะเห็น มุมมองในการมองลงไปเนี่ย เราจะเห็นแค่นิ้วโป้งมือขวานะครับ เวลาจับ แต่ถ้าเราจับเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราเห็นหลังมือขวาค่อนข้างชัดเจนแบบนี้ แสดงว่าเราจับแล้วคว่ำมากเกินนะครับ เราจะมีการจับหงายแขนขวาก่อนนะครับ แล้วจับสวมเข้ามาแบบนี้นะครับ ทีนี้ลองขึ้นไม้ไปก่อนนะครับ แล้วบิด downswing ลงมาเช็คหน้าไม้ว่าเราสามารถทำให้หน้าไม้มัน square ง่ายขึ้นไหมนะครับ ทีนี้พอเราจับแบบนี้นะครับ มันจะแค่นิดเดียวนะครับ มันบิดนิดเดียวปุ๊บหน้าไม้มันก็จะตรงเลยนะครับ เราจะไม่ต้องพยายามหมุนทั้งแขนขนาดนี้เพื่อให้หน้าไม้มันตรงนะครับ ขึ้นไปปุ๊บบิดเข้ามานะครับ แค่นี้หน้าไม้ก็ตรงแล้วครับ โอเค ทีนี้เราก็จะลองไล่จากเบาๆนะครับ ค่อยๆเพิ่มแรงเข้าไปนะครับ บิดแขนขวาแบบนี้นะครับ ให้หน้าแขนชี้ไปด้านหน้านะครับ ข้อศอกชี้เข้าหาตัวนะครับ แล้วจับนะครับ เสร็จแล้วลองประมาณสัก100หนึ่งก่อนนะครับ ลองเคาะไปก่อนครับ โอเค ลองค่อยๆเคาะไปเรื่อยๆนะครับ ตีซ้อมไปจนเราได้ feel นะครับ ว่าเราตีโดยที่ไม่ต้องพยายามหมุนมือมากเกินไป แล้วเราก็ลองใส่แรงเต็มวงได้เลยครับ